จิตวิทยาการวางตัวให้มีเสน่ห์ อยู่เฉยๆคนก็รัก เสน่ห์ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกแต่เป็นพลังงาน และความรู้สึกที่เราส่งออกไปซึ่งดึงดูด ให้คนรอบข้างรู้สึกดี และอยากอยู่ใกล้ลองใช้หลักจิตวิทยาเหล่านี้เพื่อเพิ่มเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายามมาก หนึ่ง มีความมั่นใจในตัวเองแต่ไม่โอ้อวด คนที่มั่นใจดึงดูดคนรอบข้าง โดยธรรมชาติ เพราะพลังงานของพวกเขาทำให้คนรู้สึกสบายใจ จิตวิทยา Halo Effect บอกว่าเมื่อคนเห็นคุณมีความมั่นใจพวกเขามักมองว่าคุณมีคุณสมบัติอื่น ๆ ที่ดีไปด้วย วิธีทำ มีท่าทางที่ดี ยืนตัวตรงไหล่ผ่อนคลาย พูดจาชัดเจนไม่ลังเล เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองโดยไม่ต้องพยายามเอาใจทุกคน สอง ฟังให้เป็น active listening คนที่มีเสน่ห์มักเป็นนักฟังที่ดีมากกว่านักพูดที่เก่ง จิตวิทยาการฟังเชิงรุก active listening ทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองสำคัญและพวกเขาจะรู้สึกดีกับคุณโดยไม่รู้ตัว วิธีทำ มองตาเวลาคุย แต่ไม่จ้องจนเกินไป พยักหน้าหรือแสดงสีหน้าตอบรับ ถามคำถามเชิงลึกที่ทำให้เขารู้ว่าคุณสนใจ สาม ไม่ต้องเป็นที่สนใจเสมอแต่มีความลึกลับ มนุษย์มักสนใจสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถคาดเดาได้ Scarcity Principle ในจิตวิทยาบอกว่า เรามักให้ค่ากับสิ่งที่เข้าถึงยากมากกว่าสิ่งที่มีอยู่ตลอดเวลา วิธีทำ ไม่ต้องรีบแชร์ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองทันที ให้คนอยากรู้จักคุณมากขึ้นทีละนิด รักษาความเป็นตัวเองและไม่พยายามเอาใจใครมากเกินไป สี่ เป็นคนอารมณ์ดีมีพลังบวก คนที่มีพลังบวกจะดึงดูดคนรอบข้าง โดยอัตโนมัติ เพราะสมองของเราชอบสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี Emotional Contagion Theory อธิบายว่าคนเรามักดูดซับอารมณ์ของคนรอบตัวโดยไม่รู้ตัว วิธีทำ ยิ้มอย่างจริงใจ มองโลกในแง่ดีและไม่บ่นมากเกินไป ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับคุณ ห้า ไม่ต้องพยายามให้ทุกคนชอบแต่เป็นตัวเองอย่างมีเสน่ห์ P I A T F A L L Effect ในจิตวิทยาบอกว่าคนที่มีข้อบกพร่องเล็กๆ น้อยๆ แต่มั่นใจในตัวเองมักดูน่าดึงดูดกว่าคนที่สมบูรณ์แบบจนเกินไป วิธีทำ ยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองได้ ไม่ต้องแสร้งทำตัวให้สมบูรณ์แบบ ใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้ตัวเองมีความสุขแล้ว คนที่ใช่จะเข้าหาเอง สรุป เสน่ห์ที่แท้จริงคือการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด โดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลง เพื่อให้คนอื่นชอบ หากคุณมั่นใจฟังเป็นมีพลังบวก และรักษาความลึกลับไว้นิดๆ คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายามคนก็จะรัก และอยากอยู่ใกล้คุณเอง เสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่การพยายามเป็นที่รักของทุกคน แต่อยู่ที่การเป็นตัวเองในแบบที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้